สวัสดีค่ะ พบกับ Easy Life by แก้วอีกแล้วค่ะ วันนี้มีทริคในการใส่นาฬิกายังไงให้เฮง ใส่ให้ปัง สาวๆสายมูไม่ควรพลาดเลยนะคะ เรื่องของนาฬิกานอกจากจะเป็นเครื่องประดับปรับลุคให้ดูดีแล้ว ตามสไตล์การแต่งตัวรู้ไหมคะว่า สีของนาฬิกามีผลต่อความปังในด้านต่างๆของชีวิตด้วย เรามาดูกันว่าคนทั้งเจ็ดวันควรใส่นาฬิกาสีใดกันบ้าง ไปดูเลยค่ะ วันแรกวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ นาฬิกาที่ส่งเสริมคนวันจันทร์จะเป็นนาฬิกาสายหนัง สีขาว สีฟ้า สีเหลือง และสีทอง จะช่วยเสริมเสน่ห์และดวง และก็เสริมโชคลาภมากเลยค่ะ สำหรับวันอังคารนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ นาฬิกาเสริมดวงควรเป็นสแตนเลสสีเงินหรือสีน้ำเงิน จะทำให้มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็ช่วยเสริมดวงให้ปังด้วยค่ะ สำหรับวันพุธค่ะ คนเกิดวันพุธควรเลือกนาฬิกาทรงโค้งมนสีแดงหรือสีเขียวสีดำ ทำให้ส่งเสริมเสน่ห์และทำให้ดวงปังๆเฮงๆค่ะ ต่อกันที่วันพฤหัสค่ะ นาฬิกาที่ส่งเสริมเสน่ห์แล้วก็ดวงนะคะ คือโทนสีทอง โทนสีส้ม และโทนสีน้ำตาลค่ะ ลองเลือกหามาดูนะคะ ต่อกันที่วันศุกร์นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ สีที่ส่งเสริมคือ โทนสีแตกต่างในเรือนเดียวนะคะ อาจจะเป็นนาฬิกาพวกทูโทนนะคะ หลายๆสีในเรือนเดียวนะคะ ก็ดูสวยเก๋ มีสไตล์ไปอีกแบบค่ะ มากันที่วันเสาร์ค่ะ นาฬิกาที่ส่งเสริมเสน่ห์และก็เสริมดวงนะคะ จะเป็นสายหนัง หรือสีดำสีเทาก็ได้ค่ะ ลองเลือกดูนะคะ มากันที่วันสุดท้ายค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ นาฬิกาที่ส่งเสริมเสน่ห์และดวงนะคะ คือสีทอง สีขาว หรือสีเงินก็ได้ค่ะ ได้ทั้งสามสีเลยนะคะ ค่ะ ก็มีความหมายของนาฬิกาสีต่างๆมาฝากค่ะ นาฬิกาสีแดงเชื่อว่าส่งเสริมเรื่องความรัก นาฬิกาสีฟ้าเชื่อว่าส่งเสริมเรื่องการงานให้ราบรื่น นาฬิกาสีเขียวเข้มส่งเสริมด้านการเงินทำให้เงินมีสภาพคล่อง ส่วนนาฬิกาสีขาวเชื่อว่าส่งเสริมด้านสุขภาพและแข็งแรงค่ะ ถ้าอยากส่งเสริมด้านไหนแล้วก็รีบไปหาซื้อมาด่วนเลยนะคะ ให้ดูงบในกระเป๋าด้วยว่าไม่เดือดร้อน และก็ควรเลือกสีให้เข้ากับการแต่งกายและกาลเทศะด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ